เอาครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานนะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับผม บ่าวว่าที่พาพี่พาน้องมาเปิดราคาหน้าคอกนะครับ มื้อนี้มีแม่ท้องนะครับของคุณพ่อสันนะครับ อยากเปิดราคาให้พี่น้องได้เอาไปเลี้ยงนะครับผม ถือว่ามีแม่ท้องนะครับผม งามๆเลยครับพี่น้องนะครับผม นี่แหละครับ แม่ที่อยู่ในกล่องตอนนี้แหละครับ นะครับ เดี๋ยวก่อนไปเริ่มเบิ่งงัวนะครับ เดี๋ยวให้คุณพ่อสันบอกที่อยู่คอกที่อยู่ฟาร์มกับเบอร์โทรจักหน่อยนะครับผม นะครับ อยู่บ้านไหนก็พ่อ
อยู่บ้านดอนเรือครับ
บ้านดอนเรือ
ตำบลดอนโอง
ตำบลดอนโอง
อำเภอโพธิ์ชัย
อำเภอโพธิ์ชัยนะครับ
จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
จังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับพี่น้องนะครับ สำหรับผู้อยากได้นำคุณพ่อสันไปเลี้ยง มื้อนี้มีแม่หนึ่งบ่ครับพ่อ
ครับ แม่เดียวครับ
มีแม่หนึ่งนะครับ เอาจูงให้เบิ่งได้พ่อ ดึงมาทางพี้ครับผม นะครับ เดี๋ยวคุณพ่อเพิ่นจูงให้เบิ่งจักหน่อยนะครับ แม่นี่ถือว่าลำใหญ่ลำยาวงามครับพี่น้องนะครับ สำหรับงัวแม่นี่นะครับ เอาในท้องนี่ท้องที่ไหนครับ
ท้องที่สองครับ
ท้องที่สองนะครับ วัดส่วนสูงมาได้หลายปานใดก็ครับผม
155 บวกอยู่ครับ
155 บวกครับพี่น้อง
ครับ
นะครับ 155 บวกนะครับ ตะหนอกตั้งปานงัวผู้นะครับผม งามครับพี่น้อง เบิ่งนะครับ เอาดึงย่างให้เบิ่งจักหน่อยนะครับผม ให้พี่น้องเขาเบิ่งชัดๆนะครับ แม่นี่
ห่วงกินหญ้า
นะครับ ตอนนี้ท้องก็พอได้อยู่ครับ
ไอ้นั่นแหละครับ อยู่ตามใบแล้วครับ
เอานะครับผม เดี๋ยวนะครับ ใบมาก่อนนะครับ ปีศาจแดง Pz130 ครับพี่น้องนะครับผม ปีศาจแดง Pz130 นะครับ มื้อผสมวันที่ 20 พย 2564 นะครับผม รับประกันท้องด้วยครับพี่น้องนะครับ ใบหลอดมีครบนะครับ อันนี้หลอดครับ สีฟ้าๆนี่นะครับผม Pz130 นะครับ เอาฟังราคาเนี่ยพ่อ บัดนี้ราคาเปิดหลายปานใดก็ครับ
98 ครับ
98,000 เด้อครับพี่น้องนะครับผม 98,000 นะครับ ท้อง อันนี้พอนี่ครับ Pz130 นะครับ เอาส่งฟรีป่ะครับ
100 โลส่งฟรีครับ
100 โลสิไปส่งให้ฟรีเนาะ
ครับผม
เกินนั้นก็ยังบวกเอาเด้อครับพี่น้องนะครับผม
ครับ
เอาราคานี่พ่อเอาไปเลี้ยงครับพี่น้อง สูงใหญ่หนอกใหญ่ปานงัวผู้ ผมเห็นตัวจริงอยู่นี่นะครับ นิสัยเชื่องดี ยืนเชิดดีครับพี่น้อง เบิ่งตะหนอกขาหน้าเล็บนะครับ ดีเบิดทุกอย่างนะครับผม ดีเบิดทุกอย่าง หัวนมบ่มีติ่งเนาะ
บ่ครับ
หัวนมบ่มีติ่ง ตรวจประกันให้เฮาเด้อครับพี่น้องนะครับผม มาเอาไปเลี้ยงมาเด้อครับพี่น้อง มาเอาไปเลี้ยงครับผม ตรวจท้องเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับผม
อัลตราซาวด์เรียบร้อยเด้อครับพี่น้องนะครับ คุณพ่อเพิ่นว่าอัลตราซาวด์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นิสัยเป็นจังไดครับ
นิสัยกะเชื่องอยู่ครับ
นิสัยเชื่องดีเนาะ
ครับ
นะครับ นิสัยเชื่องดี เบิ่งครับ กินหญ้าเก่งนะครับ เบิ่งให้เพิ่นก้มกินหญ้าให้เบิ่งพุ่นล่ะพี่น้อง เบิ่งนะครับ ผูกล่ามได้นะครับผม หญ้าหยังเหรอครับ ปลูกให้เพิ่นกินนี่
แพงโกลาครับ
แพงโกลาก็คือปลูกเอาไว้ถ่าปล่อยแปลงนะครับ นี่ครับพี่น้องนะครับ เลี้ยงบ่หลายโตเพิ่นก็ปลูกอยู่ประมาณไร่กว่าๆนะครับ เอามาผูกล่ามให้กินจังซี่เลยครับพี่น้อง แพงโกลานะครับผม อยากมาเบิ่งโตจริงก็มาครับพี่น้องนะครับ บ้านดอนเรือ ตำบลดอนโอง อำเภอโพธิ์ชัย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม เบอร์โทรเบอร์ใดก็พ่อ
084
084
519
519
4402 ครับ
4402 นะครับ
ครับ
พ่อสันเด้อครับพี่น้องนะครับ ในท้องเพิ่นปีศาจแดงนะครับ เอาท้องที่ไหนก่อนครับ อีกรอบนึงเนี่ย
ท้องที่สองครับ
ท้องที่สองเนาะ
ครับผม
ประกันบ่มีตำหนิหม่องใดเนาะ
บ่
บ่มีตำหนิหม่องใดครับ จูงมาทางพี้ครับพ่อครับ เอา กินหญ้าเห็นแล้วให้พี่น้องเบิ่งมานี่ เบิ่งบาดย่างครับ บาดที่นี่นะครับผม ถือว่าย่างงามครับพี่น้องแม่นี่นะครับ สง่าหนอกใหญ่ปานงัวผู้นะครับ จูงวนเลยครับผม เอานะครับ เบิ่งทางท้ายครับพี่น้องนะครับ เงาหางใหญ่งามดีพี่น้องนะครับ เบิ่งนะครับ สนใจก็มาเอาไปเลี้ยงเด้อพี่น้องนะครับ มาได้งัวท้องไปเลี้ยงก็ถือว่าคุ้มแล้วพี่น้องนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อสันหลายๆนะครับ จะถูกใจอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์งัวท้องแบบนี้นะครับ มาแบ่งไปเลี้ยงนะครับ สำหรับคลิปนี้จากลาไปส่ำนี้นะครับผม ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ